ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับน้ำหมีไม่ใช่ไอ-น่า-หมีเช่นเคยนะจ๊ะโอเควันนี้มีงบมา100 บาท เราไปลุยกันดีกว่า รับชมในความบันเทิงนะใครชอบขอคนละ1ไลค์ subscribe ให้น้ำหมีด้วยโอ้โหมาถึงเจอพาเลทเลยทุกคน พาเลทไหมโอเค พาเลทขอไม่ยิงแล้วกันฮะปล่อยผ่านไปเลย <laughs> เดี๋ยวรอมันผ่านไปให้หมดกัน โอเคมาครับ มา แม่ก็จะหมด เรียเหลือเกิน เสือมาเดี๋ยวยิงสเตลดีกว่า จะได้ไหมเนาะ งบ100 เดียวด้วย อ่ะ แม่คนอื่นยิงแตกไปซะแล้ว เอาเรียบร้อยได้เฉยครับทุกคนเม็ดเดียวรู้เรื่องโอ้โหขึ้น หน้า30 บาท เลยขึ้นหน้าเลย เอ้ย ทำไมเขายิงได้ดีจังเนาะ โหตัวเล็กแต่คนดีๆดีๆเลย เอาหมาเข้าเฉยครับ10 บาท เหมือนแย่เลยแวน ง่ายสุดก็พวกสัตว์นี่แหละยิงสัตว์นะโคตรง่าย และไม่ง่ายละกูไม่น่าทักมันเลย เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมา หุย เออไข่มาสวยๆไป คืนทุนหน่อยไป เฮ้ยแล้วกูจะได้เลยมันเก็บไปขนาดนั้นอ่ะ มาคืนทุนหน่อย ร่างสุดท้ายขอวัดใจหน่อยโอ้โหไม่ได้วัดกับเขาเลย เอเลี่ยนเอเลี่ยน ใช่ไหมแข็งมาทุกคนแล้วพาเลทเข้าอีก เฮ้ยโอเคงั้นพอแค่นี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ